Most expensive thing was the coffee.
อาหารเที่ยงอาหารเที่ยง อาหารเที่ยงให้ณลิน น้ำ เรียบร้อยค่ะ อาหารเที่ยง แพ็คเตรียมตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อาหารก็ห่อไปกินค่ะ ซื้ออยู่โรงเรียนก็บ่ยอมซื้อนะคะ ต้องให้แม่ห่อค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวไปเรียกณลินก่อนค่ะ เตรียมอาหารเช้าๆ เตรียม breakfast เรียบร้อยแล้วก็จะไปเรียกให้ตื่นนะคะ นี่แหละ ทุกๆวัน จันทร์ถึงศุกร์ของแม่บ้านอเมริกาค่ะ ประมาณนี้เลย ตื่นเรียบร้อยค่ะ ไปกินอาหารเช้าเตรียมตัวไปโรงเรียนเลยค่ะณลินตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้ค่ะ เตรียมตัวไปโรงเรียนณลิน สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ โอ้ยกราบพระเลยเนาะ หมอก นอกบ้านหมอกอีกแล้วค่ะวันเนี้ย นี่ค่ะณลินตื่นมากับสายหมอก ปะณลิน อือหือโอ้ beautiful โอ้ โอ้ ชีวิตตอนเช้าๆณลิน อืมโอ้วันนี้แม่ปางเตรียมนี่ให้นะคะ ไวตามินทุกวันค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ breakfast ง่ายๆค่ะ ชิ้นเดียวพอวันนี้ เดี๋ยวอ้วนนังวะ ทุกๆเช้าก็จะประมาณนี้นะคะ นางก็นั่งกินไป แม่บ้านก็หวีผม ผูกผมติดกิ๊บให้แบบนี้ก็เรียบร้อยพร้อมไปโรงเรียนค่ะ นี่ค่ะ เอาง่ายๆค่ะ วันนี้ง่ายๆสไตล์แบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะเนาะเอาอะไรมากมาย น้องหมาก็รอแม่อยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ รอให้แม่มาเปิดกรงตอนเช้าๆเนี่ย รอให้แม่มาเปิดกรง เพิ่นนอนตกกรงนะคะน้องหมาบ่ได้ให้ขึ้นบนบ้านนะคะ นี่ค่ะ ออกมาลูกออกมา เอ้ยอย่าเล่นโตลูก เปิดกรงเรียบร้อยแม่บ้านก็มาเปิดผ้าม่านตรงหน้าต่างเนี่ยค่ะ โอ้ยน่ะ ว่าไงลูกว่าไงคะว่าไงคะ ว่าไงคะ Where apple Where apple Go see apple Go see apple เนี่ย ประมาณนี้แหละกับไปสี ประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยนะ เลิกเรียนมาแล้วเราหน่อยแม่บ้าน ช้อปปิ้งกันเลยค่ะ โอ้ยบรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศ เนี่ยค่ะใบไม้เปลี่ยนสีอาจจะบ่สวยปีนี้ เพราะว่าฝนตกดีคักดีแน่ ดินมันแฉะเนาะค่ะ ดินแฉะ ใบไม้อาจจะเปลี่ยนสีแล้วก็ร่วงประมาณนี้บ่งามบ่งาม นี่สองพ่อลูกเขารักกันขนาดไหนดู ถึงที่ชอบแล้วนะคะ
Are you leaving?
เครื่องจัดแต่งคริสต์มาสก็มาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะคักหลาย ฮาโลวีนยังทันได้มาเนาะมาแล้วเครื่องเนี่ย เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวช้อปปิ้งก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆค่ะแอปเปิล นะคะเดี๋ยวขอตัวช็อปแป๊บหนึ่ง ซาลาเปาแม่บ้านไม่ได้ซื้อกินนานแล้วเนาะค่ะเนาะดู อดใจไว้อดใจไว้บ่อยากกินแป้งช่วงนี้ค่ะ แผนกขนมค่ะ ขนมมองไปทางไหนก็ขนมขนมขนม candy เต็มไปหมดนะคะ โอ้ยช็อปก่อนค่ะช็อปก่อน ดูค่ะดู เทศกาลคริสต์มาสมาเร็วเร็วแม่บ้านก็ช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอจ่ายตังค์แล้วก็กลับบ้านกันเลยค่ะ
Okay, now we're gonna go. You want um, smoothie and a pizza? One pizza? Huh?
นี่นะคะ ของที่เราจะจ่ายตังค์วันนี้ เอโป
What was listing for six ten or six ten?
แล้วเราก็ออเดอร์พิซซ่านะคะ เขากำลังทำอยู่นั่นเลยค่ะ กำลังทำอยู่เลย นี่ค่ะ แดอยู่พิซซ่า กำลังเทศอยู่เลย แล้วพิซซ่า
Goes in one end and comes out the other end cooked.
นี่ค่ะ ของที่เราชอบวันนี้เนาะค่ะเนาะ ระหว่างรอพิซซ่าดูนาริน นี่พิซซ่าของเราได้แล้ว กลับบ้านกันเลยค่ะ นี่เราได้พิซซ่าแล้วเนาะค่ะ เราก็จะกลับบ้านกันเลยค่ะ Mango smoothie.
Put it here for now, April. Most expensive thing was the coffee.
My coffee. นี่ค่ะของ
Oh yeah. You have the receipt there for the food or do I have it?
What daddy? พอเราช้อปปิ้งเรียบร้อยออกมาที่ไรก็ตะวันตกดินทุกครั้งเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นะ นี่ค่ะ
For a smoothie first.
เฮ้ย กุกกี้
Why is she on your lap?
I don't know. She's just a farmer.
No.
There's so many.
Off.
So many quickly.
Off.
เถียงกันเลยสิ
There's no room for two here. Sorry, Cookie.
Okay. Yeah, there is room for two.
No, there's not.
There is room for two.
I only.
ญาติกันแล้วบัดนี้
Okay.
Oh, this is very uncomfortable laying on her.
Oh, well, you, you're not gonna be here very long anyway, because you have to go up. <clears throat> What do you think, Cookie? You, you comfortable? You comfortable, Cookie?
โอเค let's go good night.
You're being very bad, Cookie,
Uh-huh.
by stealing my spot.
Oh, she's giving you a lick. She's, she's friendly to you. Right, Cookie?
แย่งขากันแล้วบัดนี้ แย่งขากันแล้วบัดนี้สองพี่น้อง โอ้ยเนาะ Who take first?
Uh, here, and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  here.
อ่า